สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์กกอก วันนี้ก็พาเจ้าบีเอ็มเดินเลาะที่ลานองค์ปู่ในคลิปนี้กันนะ พาบีเอ็มมาชมลานองค์ปู่นี่กันเนาะ ดูพี่ๆ แต่งตัวรำแล้วเห็นไหมล่ะ บีเอ็มไปเล่นกับน้องแอดมินปะ นี่กับน้องแอดมินเนาะ ไป เอารองเท้า รองเท้าลูก รองเท้า รองเท้าครับ รองเท้า โอ้โห ไวจังเลยเนี่ย รองเท้าหลุดแล้วครับ รองเท้าหลุด มา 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 ใส่รองเท้าก่อนครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปครับ ใส่รองเท้าก่อนครับ
เยอะ
วันนี้ก็พาเจ้าบีเอ็มมาเลาะเล่นนะ เห็นดู นี่ ได้ ครับ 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 วันนี้พาบีเอ็มไปที่หน้าลานหลวงปู่ในคลิปนี้ครับ ครับ ครับ อะไรนะ ไม่ครับ ไม่ครับ นี่มันมาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้บรรยากาศยามค่ำๆ ครับ พาบีเอ็มมาเลาะที่ลานหลวงปู่ปาริจิตนะครับ ไหนหลวงปู่อยู่ไหนหลวงปู่นะ ครับผม ครับผม เร็วครับผม เร็ว ครับ เร็วครับ เร็ว ไหนเอนะ เออยู่ไหนเอนะ ครับ เจ้าบีเอ็มกับรถเข็นครับ เห็นไม่ได้ครับ รถเข็นสามล้อนะครับเนี่ย ชอบเล่นมากตรงนี้ครับ นี่ครับ เอา นี่ครับ นะ นี่ครับ ชอบมากเลยเนาะ ชอบมากใช่ไหม ชอบมากครับ สามล้อครับ นั่นเจ้าบีเอ็มกับสามล้อมันนี้นะ พาบีเอ็มมาที่ลานหลวงปู่นะ ช่วงค่ำๆ ตรงนี้ก็มาเดินเลาะองค์ปู่ หน้าลานหลวงปู่นะ ก็พาเจ้าบีเอ็ม เจ้าจอมซนนี่แหละครับนะ ไปไหน จะไปไหนนี่ เอา จะไปไหน เอา ไปไหนครับนี่ ไม่ไปแล้ว ไม่ไป หนามครับ หนามนะ หนามกุหลาบครับ ไม่เอา เล่น จะเล่นสามล้อก็เล่นสามล้อครับ เล่นสามล้อครับนะ นี่ครับนะ ฮะ อะไรนะ ฮะ อะไรนะ เฮ้ย เป็นบรรยากาศช่วงค่ำๆ เนอะ ลุงก็ยังทำงานยังไม่หยุดครับ มุงหลังคาโดมครับนะ อยู่ขั้นตอนการมุงหลังคาโดมตอนนี้ ส่วนเจ้าบีเอ็มก็ โอ้โห ชอบมาก วันนี้ได้มาเลาะเล่นแถวลานหลวงปู่นะครับ บีเอ็มได้มาเลาะเล่นแถวลานหลวงปู่นะครับนะ มาเจ้าจอมซนนะตัวนี้ครับเนี่ยยังซนอยู่เหมือนเดิมครับ กับรถเข็นครับเนี่ย คุ้มวันนี้ละ พ่อกับลูกวันนี้ครับนะคุ้มกันอยู่นี่วันนี้ครับ ไม่ไปไหนเลยวันนี้ครับช่วงค่ำๆเนี่ยครับ อยู่กับรถเข็นอย่างเดียวครับเจ้าบีเอ็มครับ เอาแล้วเอาแล้วเห็นล้มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เดี๋ยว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 หยุดก่อนอย่าเพิ่งไปครับ อะไรนี่เดี๋ยว อะไร โอ้โห ไม่ให้ใครเตะเลยตอนนี้ครับทีครับ เยี่ยมครับ อะไรนะอะไรนะ เอ็มครับอันนี้นะ เจ้าเบียร์กับรถเก็บหญ้าเก็บขยะนี่ครับเนี่ยโอ้ชอบมากเลยเกินตรงนี้ครับ นี่ครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว หยุดครับ ไปไหนครับไปไหน มา ช่วงเย็นๆนาทีก็ได้เดินเล่นนะได้เล่นเบนก็ชอบรถเข็นตัวนี้ ชอบมากรถเข็นนะครับเนาะนี่ครับ ไม่เอาครับไม่เอาเขาใส่หญ้าครับ ไม่ใส่หญ้าครับตัวนี้ครับเนาะ ไปไหนไปไหน ไปไหน นี่ครับมาแล้วตัวนี้ครับ ไม่ยอมไปไหนเลยบีเอ็มตัวนี้ครับเนาะมันเจอรถเข็นนี่อยู่กับที่เลยตัวนี้ครับ นี่มานี่ นี่ แหม มานี่เดี๋ยวตก ไปกับพ่อไป ไปเล่นไหนเล่นไหน เล่นไหน โอ้หลอดไฟครับหลอดไฟมันใช้ไม่ได้แล้วครับหลอดไฟใช้ไม่ได้แล้วครับเนี่ย ก็พาบีเอ็มไป เดินล้อเล่นมาในทีหน่อยก็เหนื่อยแล้วล่ะตอนนี้ก็ พาบีเอ็มกลับบ้านเลยนะครับ อาบน้ำพักผ่อนที่บ้านเลยครับเนาะ อู้ไถบอกอู้ไถแอดชัยครับเนี่ยนะ ไถแอดชัยครับ นี่ครับ ชอบมากครับรถแบบนี้เจ้าบีเอ็มครับเจ้าบีเอ็มชอบจริงครับ รถไถรถอะไรแม่ เจ้าบีเอ็มวิ่งเหนื่อยแล้ว เหนื่อยวิ่งเล่นแล้วก็เอามาพักผ่อนที่บ้านครับวันนี้ ไปรถตักกันต่อเด้อ ไปตักดินต่อได้ไหม ไปตักดินต่อเนาะ ไปเล่นรถตักต่อนะครับนะ เล่นรถตักดินต่อครับ ไหนรถตักบีเอ็มอยู่ไหนรถตักนะ ไปเล่นรถตักต่อครับ ไปเล่นข้างนอก ไปเล่นข้างนอกเลย นี่เล่นดินข้างนอกนี่ รถตักมาตักดินเล่นกันปะ พ่อเอาตักมาให้ด้วยวันนี้ ตักติดรถมาให้ด้วย ไหนตัก ตักอยู่ไหน ก็ใกล้ค่ำแล้วทีเนาะ วันนี้ก็บีเอ็มขึ้นมา ให้แม่เขารำกัน อ่ะ เดี๋ยวกินส้มโอเหรอ กินส้มโอแล้วครับ อันนี้ส้มโอไหนลูกอ่ะ นะครับ บีเอ็มชอบมากส้มโอครับ ไหนรถตัก ไหนรถตัก นี่รถตัก เอาตักไปเล่นดินปะ ตักไปเล่นดินปะ ไปเล่นดินข้างหน้านะปะ <coughs> ก็ไม่ได้บ่อยนะที่ไอ้บัตรก็พาบีเอ็มเข้ามาเนี่ย ก็ช่วงว่างๆ ก็พาบีเอ็มมาไหว้องค์ปู่ แล้วก็พาเลาะเล่นแถวทุ่งนาลุงพล วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว พรุ่งนี้ประมาณเย็นๆ ก็กลับเนาะ พรุ่งนี้ก็อยู่บ้านก็ไอ้บัตรก็ดูแลเจ้าบีเอ็ม ไม่รู้จะไปไหนเนาะ อยู่บ้านก็เอามาซะหน่อย จะมีพาเด็กๆ เข้ามาด้วย เป็นเสาร์อาทิตย์ด้วย ก็เปลี่ยนเวรกับพ่อพีนะ แต่ละครั้งก็เป็นพ่อพีเข้ามา แล้วก็วันนี้ไอ้บัตรเข้ามา เดี๋ยวกันนะครับ โอเค โอเค อ่ะ ชอบส้มโอเนาะ บีเอ็มครับ บีเอ็มชอบทานส้มโอมาก แล้วก็อาหารเย็นก็ได้เลย สีอาหารเย็นของเรา นี่ก็คือขนมจีนครับ วันนี้อาหารเย็นของแอดบัตรนู่นนี่ครับ บีเอ็ม ขนมจีน ทานขนมจีนน้ำยากันครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็แอดบัตรขอจบคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์ครับ จะเป็นพีทีสกินครับ เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำก็ฝากด้วยนะครับ เซรั่มพร้อมครีมบำรุงผิวครับ ฝากด้วยนะครับ ซีบัคทอนพลัสเบต้ากลูแคนครับ ฝากด้วยนะครับ ทีพีคอฟฟี่ กาแฟทีพีโกโก้ครับ ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไอ้บัตรก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ